ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการจัดทีมเอ่อเดินทางฝันร้ายในซีซั่นสามนะครับ ก็เอ่อเทคนิคง่ายๆในการจัดทีมใน AFK ARENA นะครับ ก็มันจะมีการลอกทีมของ Top Rank นะครับ ก็ให้เราทำการดู Top Rank นะครับ ว่าเขาใช้ทีมอะไรในการ ลุยบอสนั้นๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วให้เราเอาทีมเขามานะครับ ให้เอาทีมเขามาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาประยุกต์เป็น แบบฉบับของเรานะครับ โดยที่ ตัวไหนของเราเก่งเราก็เอาแทนตัวนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างทีมแรกนี่นะครับ ปกติ Top Rank เขานะครับ จะใช้เป็น เทนเวกนะครับ ซึ่งเทนเวกผมเนี่ยไม่เก่งนะครับ ก็ผมก็เลยจะใส่ลูเคเทียแทนมาในทีมแรกนะครับ โอเคมาทีมที่สองนะครับ อ่าทีมที่สองเนี่ยนะครับ ก็ผมมีตัวเหมือนกับ Top Rank ทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งแต่ จะมีตินิดนึงนะครับ ซึ่งเป็นเบลินด้านะครับ Awake ที่ยังเป็นแค่กรอบสีทองตรงนี้นะครับ แล้วก็แค่นี้แต่ว่าใช้งานได้นะครับ ก็ผมก็จะไปทีมที่สามต่อเลยนะครับ ทีมที่สามเนี่ยผมค่อนข้างที่จะคิดว่าทุกคนเนี่ยจะ เอ่อค่อนข้างมีตัวครบประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับสายฟรีจัดทีมตามผมได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครมี เอ่อเขาเรียกว่า Awake Barden ตรงนี้นะครับ ก็ให้ใส่ไปเลยนะครับ โอเค แล้วมาทีมที่สี่นะครับ ทีมที่สี่นะครับ เอ่อ Top Rank นะครับ เขาก็จะใช้เป็น เอ่อ เจ้าตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร นะครับ แต่ว่าผมจะใส่เป็น เอ่อ เจ้า เจ้าตัว เจ้าตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำไม่ได้นะครับ โอเค ก็ผมคิดว่าเป็นตัวเวทที่ เอ่อ เก่งที่สุดตัวหนึ่งในทีมของผมนะครับ ถ้าไม่นับไอซ์นะครับ ก็ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะใช้งานได้ดีกว่า ซึ่งไอซ์ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยสักครั้งนะครับ อ่าแต่ผมก็ใส่เป็นเจ้าตัวนี้ไปแทนนะครับ อ่า แล้วก็มาทีมที่ห้านะครับ ทีมที่ห้าเนี่ยจริงๆผมค่อนข้างลองหลายๆทีมนะครับ แต่ว่าสุดท้ายผมมาจบที่ทีมนี้นะทุกคน ก็คือจะใส่เป็นเอ่อบูทัสสำหรับผมเนี่ยในทีมเนี้ยบูทัสเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับ เอ่อเป็นแทบจะเป็น damage หลักเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็น เอ่อน้องเอ่อน้องเป็ดนะครับ เรียกว่าน้องเป็ดอะจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ชื่อเยอะมากนะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็มาเป็นเบลินด้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ลองเอาไปจัดดูนะครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับ ผมจะใส่เป็น มิสก้าแล้วก็เป็นเอ่อ ชื่ออะไรจำไม่ได้ <laughs> แย่นะครับเออแล้วก็มูหลาดแล้วก็โจรนะครับ แล้วก็เป็นไวไทเอลนะครับ อ่าเบื้องต้นอย่างนี้แล้วก็สัตว์ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่าทีมที่ผมจัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เนี่ยครับ เริ่มมาเนี่ย ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าใครมีเทนอเวกที่เก่งๆนะครับ ใช้เทนอเวกที่ด่านนี้จะผ่านสบายเลยนะทุกคนก็สามารถใส่เทน <laughs> ใส่เทนอเวกแทนลูเคเทียไปได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ไม่มีเทนอเวกเก่งๆนะครับ ผมก็ใช้ลูเคเทียแทนไป ก็พอจะเห็นว่ามันก็อาจจะพอทดแทนได้บ้างอยู่ <laughs> อยู่นิดหน่อยนะครับ อืม ก็ถือว่าโอเคครับ ลูเคเทียก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีกันเนาะ โอเค นี่น่าจะผ่าน โอเค เวลาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องไปลองบางทีก็ต้องลองรีเล่นหลายทีหน่อยนะครับ อ่ามาทีมนี้นะครับ ก็จะติดนิดนึงเรื่องเบลินดาอเวของเรานะครับ เป็นแค่ขอบทองอยู่ตรงนี้เองนะครับ ก็จะยังไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าตัว damage หลักจะกลายเป็นเอ่อตัวนี้แทนนะครับอนาสตาแทนนะครับ นี่ครับ คือเคลียร์จบค่อนข้างไวอยู่นะทุกคน โอเค รอบนี้อาจจะเวลาไม่สวยมากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าได้อยู่ครับ อ่า แล้วพอมาทีมนี้นะครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีครับ ทีมนี้ไม่ไม่ยากนะครับ ตัวหาไม่ยากเท่าไหร่ แต่ละตัวเป็นตัวที่คิดว่าทุกคนนะน่าจะมีติดกันอยู่แล้วนะครับ damage ก็จะไปอยู่ที่สกาเลตนะครับ ตัวทำ damage ในในทีมนี้นะครับโอเค อ่า แล้วมาทีมนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีโซลิดเอ่อ เป็นตัวขาวแล้วนะ เป็นกรอบขาวแล้วนะครับ ก็น่าจะทำเวลาได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ สำหรับในในด่านนี้นะครับส่วนใครที่ไม่มีอีโอลินเนี่ย ก็ลองหาตัวที่เป็นพานธนูนะครับ ที่เป็นระยะประชิดตัวอื่นใส่ดูนะครับ อ่า ลองลองเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนดูครับ โอเค ทีมนี้ก็เวลาก็ค่อนข้างที่จะฉิวเฉียดนะทุกคน แล้วพอมาทีมที่ห้าครับ ทีมนี้ ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ผมรีวิวค่อนข้างเยอะมากๆอยู่ทีมหนึ่ง ที่แบบหมายถึงว่าลองลองจัดหลายทีเลยนะครับ ก็สุดท้ายมาจบที่คอมนี้นะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่ประมาณนึงครับ ไม่ไม่แย่ครับ อืม แล้วก็มาที่ทีมสุดท้ายนะครับ ทีมสุดท้ายก็จะมี เอ่อ หลักๆเนี่ย ซอรัสเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับ มิก้าด้วยรวมไปถึงโจร นะครับ ไวไทเอลก็เป็นตัวหนึ่งที่ ที่ดีนะครับ ก็จริงๆคืออยากจะแนะนำให้ใส่ไวไทเอลกันไว้ทุกทีมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ใส่ไวไทเอลไว้ทุกทีม ควรจะมีไวไทเอลติดกันไว้ทุกทีมนะครับ ไวไทเอลเป็นตัวหนึ่งที่ ที่ที่ ใช้งานเขานะ ได้ค่อนข้างหลากหลายคอนเทนต์นะครับ อืม ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็เวลาในรอบนี้นะครับ เป็น หกนาทีสิบวินะครับ อ่า เวลาที่ทำได้ดีที่สุดตอนนี้เป็น ห้านาทีห้าสิบแปดวินะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้ดีไปกว่าเวลาเก่า แต่ก็ถือว่าสามารถเคลียร์ได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็เวลาอาจจะไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ในการแนะนำทีมสำหรับการเดินทางฝันร้ายนะครับ ก็เหลืออีกแค่สามวันเองเหรอ จะหมดแล้วอะทุกคน ก็เดี๋ยวรีบไปลงนะ เออ มันจะหมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้เพิ่งรู้นะ รีบไปลงกันนะครับ ทุกคน ก่อนที่มันจะหมดเวลานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ AFK ARENA มาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ